แม่นะวันแม่นะ ถึงความว่าวันแม่คือวันที่เท่าไหร่นะ
2 สิงหา
แล้วก็เราต้องช่วยกันรักชาติ นะรักแผ่นดินของเราเหมือนองค์พระราชินี นะซึ่งเป็นที่รักของ เข้าใจนะครับ
คุณจำรัน
นะครับปัญหาจะถามเลยนะ
ยุก็รักแม่เหมือนกัน
ยุก็รักแม่ก็ต้องร้องเพลงได้แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่ หัว และรักเมื่อยามนอน แม่
แม่ท้องย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนากะไรมิใช่ใดนาเพราะค่าน้ำนม คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรผสม ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ตรวจเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ
คุณจำรัน